เอาอีกแล้ว นางเอกลูกครึ่งโชว์คลั่งรักไม่แคร์สื่อฉลองครบรอบ สอง ปี แต่งแน่กับคนนี้ เป็นอีกคู่รักร่วมช่องที่มักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้รับชมกันอยู่บ่อยครั้งเลยค่ะสำหรับคู่ของนางเอกสายบู๊ฮาน่า ลีวิส และพระเอกมาดเข้มอ็อฟชนะพล โดยตอนนี้บอกเลยว่าความรักของทั้งคู่นั้นแฮปปี้แบบสุดๆ และตอนนี้ครบรอบ สอง ปีแล้วด้วย ล่าสุดเมื่อวานที่ผ่านมา หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝ่ายหญิงได้ออกมาโพสต์ภาพคู่แนบหน้าพร้อมทั้งวาดหัวใจ โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นสั้นๆว่า เอ เอ็น วี แฮชแท็ก ลงเองเขินเองบ้าจริง หลังจากนั้นมีรุ่นพี่ร่วมช่องอย่างพระเอกหนุ่มเอสกันตพงศ์เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าแต่งเลยแต่งเลยแต่งเลย ที่สาเข้ามาคอมเมนต์ว่าน่ารัก นักข่าวบันเทิงช่องเจ็ดอย่างนิวหนวดเข้ามาคอมเมนต์ว่าเส้นทางบันเทิงข่าวหนึ่งแอดทักอังคณา